ข้อมูลที่เป็นตัวเลขนะครับ เช่นรายได้ต่อเดือน หากเราต้องการที่จะเอามา สร้างเป็นช่วงของข้อมูลนะครับ เราสามารถสร้างได้โดย Copy นะครับ ข้อมูลมาไว้ใน ชีตอันใหม่นะครับ Copy มาวางในชีตอันใหม่ หลังจากนั้นก็ ดูค่า max ค่า min หรือค่าสูงสุด ค่าต่ำสุดของข้อมูลเพื่อเราจะได้เอา มากำหนดเป็นช่วงจากตัวอย่างนะครับ ต่ำสุด มีรายได้เท่ากับ 1,000 สูงสุดมีรายได้เท่ากับ 35,000 นะครับ หรือเราจะ ใช้สูตรเพื่อจะหาค่า min นะครับ ต่ำสุดนะครับ พิมพ์เท่ากับ min แล้วก็ ช่วงของข้อมูล A2 ถึง A29 ค่า max ก็พิมพ์เครื่องหมายเท่ากับ max นะครับ แล้วก็ ช่วงของข้อมูล A2 ถึง A29 หลังจากนั้นเราก็มา กำหนดช่วงให้กับข้อมูล นะครับ อันนี้เป็นช่วงรายได้นะครับ มีทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 7 ช่วงนะครับ เรากำหนด ส่วน ค่าที่เราต้องทำเพิ่มก็คือค่าสำหรับใส่ในสูตรเป็นคลาสหรือว่าประเภทนะครับของชั้นข้อมูล ซึ่ง ค่าตัวนี้เรา เอาค่าสูง ของแต่ละชั้นมาพิมพ์ใส่เข้าไปนะครับ ให้ คอมพิวเตอร์รู้นะครับต้องพิมพ์เข้าไปเองนะครับ ตัวนี้เป็นค่าที่ ใช้สำหรับ สูตรนะครับ ส่วนช่องความถี่นี้เป็นช่องที่เราต้องการที่จะ พิมพ์สูตรเพื่อ ที่จะให้ Googlesheet ไปนับความถี่ของรายได้นะครับ จากช่อง A2 ถึง A29 นะครับ นี้เราเตรียมข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้ มาที่ ความถี่ชั้นแรกนะครับ เพื่อที่จะพิมพ์ฟังก์ชันหรือว่าสูตรเข้าไปนะครับ พิมพ์เครื่องหมายเท่ากับตามด้วย frequency นะครับ frequency เอาเมาส์คลิก นะครับ เลือก ข้อมูลที่เราต้องการที่จะ หาค่าความถี่ นะเมื่อได้ช่วงข้อมูลแล้วนะครับ A2 ถึง A29 จากตัวอย่างนะครับ เราก็ อย่าลืมพิมพ์เครื่องหมาย ต่อด้วยเครื่องหมายคอมมานะครับ แล้วก็ตามด้วย คลาสนะครับ หรือว่าประเภทนะครับของช่วงข้อมูลที่เรา สร้างเอาไว้ นะครับสำหรับสูตร เลือก ให้ครอบคลุมในที่นี้ก็คือตั้งแต่ G6 ถึง G11 นะครับ เมื่อได้แล้วนะครับให้ กดปุ่ม Enter นะครับ โปรแกรมก็จะไปนับความถี่ มาใส่ในช่องความถี่นะครับ ตั้งแต่ ความถี่ชั้นที่ 1 จนถึงชั้นสุดท้าย โดยเราไม่ต้องมา Copy สูตรนะครับ โปรแกรมจะใส่ค่าให้เราอัตโนมัติเมื่อเราพิมพ์ นะครับ ฟังก์ชัน Frequency ในชั้นที่ 1 แล้ว